สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Follow Me เรื่องดีๆ
Follow me
ที่คุณต้อง Follow นี่วันนี้นะครับมาพบกับกริดแล้วก็สวัสดีออฟครับขอต้อนรับเข้าสู่
Follow นะครับ ออฟครับผมสวัสดีครับ
Follow Me
อ่าฮะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่แล้วกับการโอ้โหผมนี่เคยมาแต่แขกรับเชิญครับกับรายการเอ่อ
ครับ
Buddy วี เจ ครับ
ในสมัยนู้น
อ๋ออันนั้นเป็นพิธีกรเก่ามากแล้วฮะ
ใช่ กลับมาเป็นพิธีกรอีกครั้งหนึ่งตื่นเต้นไหม
อันนี้ก็ เต็มตัวครับผม ตื่นเต้นสิครับแล้วได้จัดคู่กับคุณกฤษด้วย
โอ้โหขนาดนั้นนะครับ
อือหือ
แน่นอนครับวันนี้นะ Follow Me ของเรา
ครับ
มาเจอกันท่านผู้ชมในวันจันทร์แบบนี้เรื่องราว
อือฮึ
Follow Me ในวันจันทร์ก็ต้องแตกต่างจากวันอื่น
อ่า
วันนี้กริดและอ๊อฟจะสวมบทบาทเป็นหมอดู
ถูกต้องครับ
นี่หมอกฤษหมออ๊อฟ
เราจะ พยากรณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับ
ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้
เดือนมิถุนายนนี้
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วฮะ
แต่ก่อนที่จะเราสองคนจะรับหน้าที่เป็นหมอดูช่วงนี้เราขอแนะนำกิจกรรมของเราก่อนดีกว่าสำหรับเรื่องของการส่ง
ครับผม
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ
อืม
วันนี้เรามีธีมด้วย
อือฮึ
อ่าธีมวันนี้นะ คือทำมาหลายวันละ
หัวข้อนี้นะครับมีชื่อว่ากอดสักทีคงหายจุดจุดจุดอืม
จุดจุดจุดอ่า แค่ชื่อของอันนี้ก็รู้กันแล้วว่าเป็นชื่อเพลง
อ่า
ของน้องเจมส์ เอ เอฟ แปด นั่นเอง
แต่ว่าจุดจุดจุดนี้นะครับอยากจะรู้ว่าทุกคนเนี่ยกอดแล้วจะหายอะไรครับอืม
อ่าหายเหงา
อ่า
หายคิดถึง หายปวดอึ
หาย หายใจหายฟินที่เจอน้องเจมส์ได้กอดกับน้องเจมส์อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋ออะไรก็ได้นะครับ ส่งมาเลยครับ พิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะครับ ส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดสองสามห้า ครั้งละ สาม บาทเฉพาะระบบ
ถูกต้องครับ True Move และ
True Move และ True Move S เท่านั้นนะครับ
True Move H ครับ
โดยเราไม่ให้แบบว่าส่งมาแล้วก็เฉยๆนะ
อืม อืม
เรามีรางวัลให้ด้วย
ถูกต้องประกาศผลวันจันทร์หน้านะครับ
ครับผม
ทาง Facebook นั่นเองครับ
ซึ่งรางวัลที่เราจะให้เนี่ยแน่นอนต้องเป็นเกี่ยวกับน้องเจมส์ เอ แปด แน่ๆเพราะว่าเพลงก็บอกแล้วก็หาย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราจะมีซีดีแผ่นตัดซิงเกิล
อืม
ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้นะครับ มีที่นี่ที่เดียวทั้งหมด
ห้ารางวัล
ห้ารางวัลนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาโดนใจเรามากที่สุดอ่า
ครับผมก็มอบไปเลยนะครับหรือว่ายังมีช่องทางที่จะคุยกับเรานะครับทางอีเมลครับผม
ใช่แล้วครับ ครับผม
เอ เอฟ channel ที วี แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ
มา
ก็ขึ้นหัวข้อไว้ว่า follow me ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าพูดคุยกับพวกเรานะครับหรือว่าจะมีช่องทางเดิมนะครับก็คือ
ใช่ ใช่นะครับ
Facebook
ใช่
Fanpage เอ เอฟ Channel นั่นเอง
ใช่แล้วครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เอฟ channel นะครับสามารถพูดคุยแนะนำไปชมรายการอะไรได้เลย
อ่า อีกหนึ่งช่องทางครับผม
ใช่ อันนี้เจ้าเก่าของเรา
ก็คือ ถูกต้องครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับอืมอันนี้
นะสามารถเข้าไปโหลดไปชมไปดู เอ็ม วีแล้วก็
โอ้โห
โหลดโดยเฉพาะในเรื่องของการโหลดเพลง นอกจากจะโหลดเพลงของศิลปิน เอ เอฟ แล้วนี่นะครับก็ยังสามารถโหลดเพลงของศิลปินต่างชาติ
อือฮึ
เพลงสากลต่างๆมีมากมายหลายพันหลายหมื่นเพลง
ทุกค่าย นะครับ
นะครับเอาแหละเอาแหละ
อ่ะเรา เข้าหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันดีกว่านะครับในวันนี้นะครับนั่นก็คือเอ่อ
ใช่
ราศีต่างๆนะครับเป็นคำที่เอ่อเขาเรียกอะไรพยากรณ์นะครับ
เราจะพยากรณ์
อ่าอัปเดตในเดือนของมิถุนายนนี้
อ่าแต่ก่อนจะไปถึงพักก่อนดีกว่าออฟเราต้องพักก่อนเดี๋ยวไปเตรียมข้อมูลก่อนบอกจริงๆรีบมามากยังไม่ได้เตรียมข้อมูล
ถูกต้องครับ อืม อ่า
ช่วงเดี๋ยวพักหนึ่งเพลงนะท่านผู้ชมพักเพลงนี้เดี๋ยวผมขอไปเตรียมข้อมูลก่อน
เขาบอก เอ็ม วี นี้นี่ไม่เห็นไม่เห็นตัวนักร้องด้วย
ไม่เห็นครับได้ยินแต่เสียงจะบอกว่าเป็น
อ่า
เอ็ม วี ที่น่ารักมากอันหนึ่งสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้ประโยคคำถามจากพี่โจภานุพลนะครับไปชมกันก่อนครับ
ประโยคคำถามครับ เชิญครับ
เย้กลับมาอยู่กันต่อนะครับใน Follow Me เรื่องดีๆที่คุณต้อง Follow ประจำวันอังคารไม่ใช่อังคารวันจันทร์
ครับผม วันจันทร์ครับผม
วันจันทร์ถูกแล้ว
อ่าย้ำกันอีกครั้งนะครับกับเอสเอ็ม
ครับผม
เอส นะครับนั่นก็คือพิมพ์ C เว้นวรรคส่งมาที่
เว้นวรรค
สี่ แปด สองเจ็ด
เจ็ดสองสามห้า
สองสาม ห้า นะครับสามบาทเฉพาะ True Move และ True Move S เท่านั้นครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับหัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเราวันนี้นะครับกอดสักทีคงหายจุดจุดจุดหายอะไรหายคิดถึงหายอะไรก็ได้ส่งมานะครับส่งมาถูกใจห้าคนรับไปเลยนะครับ
อืม จุดจุดจุด อะไร อ่าส่งมาเลยนะครับ รับไปเลย
ซีดีแผ่นตัดซิงเกิลของน้องเจมส์กอดสักทีคงหายมีห้ารางวัลด้วยกันนะครับ
ครับผม เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกดีกว่าครับวันนี้
อ่ะเข้าเรื่องของเรากับ
อัปเดตดวง
อัปเดตดวงประจำเดือน
ถูกต้องฮะเอ๊ะดวงประจำเดือน จะมีมีแต่เฉพาะผู้หญิงหรือเปล่าครับดวงประจำเดือนเนี่ย
จะเอาจะเล่นอย่างนั้นใช่ป่ะ
ก็ไม่รู้ว่า
จะเล่นอย่างนั้นก็ได้
อ๋อ
ดวงประจำเดือนมิถุนายนเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรามาดูราศีแรกราศีอะไรนะอ๊อฟ
อ่า โอเค ราศีแรกราศีเมษครับผมเขาบอกว่าการงานเนี่ยจะมีโอกาสก้าวหน้านะครับถือได้ว่าก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับผม ราศีเมษ
อืม
การงานมีโอกาสก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว
เอ๊ะใครนี่ราศีเมษนะ
น้องแอน เอ เอฟ แปด
เอ เอฟ หก
เอ เอฟ หก
แอนเอฟแปดไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นมันแอน เอ เอฟ หก ก็ช่วยแก้ดิ
อ่าไม่ผมลืมไปแล้วแอนใครอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
น้องแอนนี่ฟันเยอะๆอ่ะ
โอ้เขาดันเอ้ยเขาดังไปแล้วช่วงนี้ฮะทั้งละครเวทีทั้งโอ้โหคอนเสิร์ตก็เพิ่งผ่านมา
นะฮะ พิธีกร Follow Me ก็ทำ
โอ้โหสารพัด
อ่าก็แสดงว่าช่วงเดือนมิถุนายนนี้ราศีเมษอย่างน้องแอนเนี่ยก็มีโอกาสก้าวหน้าอย่างรวดเร็วสำหรับราศีต่อไป
ครับ อืม ครับ
หมอกฤษจะบอกว่าราศีคนที่เกิดราศีพฤษภ
ยังไงฮะ
เขาบอกว่าการเงิน
อืม
จะไม่ค่อยดี
เอา
จะมีการถูกเอารัดเอาเปรียบจากลูกหนี้หรือจะโดนชักดาบง่ายๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องเตือนออฟฝากน้องออฟไปเตือนน้องเต๋า เอ เอฟ แปด
ว่า
ต้องให้ระวังตัวเรื่องของการเป็นหนี้
เช็คให้ดีนะครับว่าใครเป็นหนี้บ้างนะครับเต๋าครับ
ใช่ครับคอยตามไปดีเพราะอาจจะโดนเอาเปรียบได้
แต่สำหรับใครที่ใกล้ชิดเต๋านะครับตอนนี้นะครับถ้ามีโอกาสได้ก็ขอยืมเงินไว้เยอะๆเลยนะครับ
ครับเพราะว่าหนี้จะตามไม่เจอนะครับ
อ่าถือเป็นโมฆะไปนะครับก็สบายเรา
ว้ายไม่ใช่ เฮ้ย
<laughs> อ่า
อ่ะพฤษภให้ระวังเรื่องการเงิน
นะครับ อืม
มา
ต่อไปราศีเมถุนนะครับอันนี้ก็
ราศีคนคนที่เกิดราศีนี้จะบอกก่อน
ใครอ่ะ
หมอกิจบอกเลยว่าคนที่เกิดราศีเมถุนนี้เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนดีเป็นคนดีต่อสีสังคม
เฮ้ย อันนี้ผมรู้ว่า
เป็นคนจะมีร่ำรวยในอนาคตและเป็นคนที่เพื่อนรัก
ผม โอ้โหมีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกครับ
ผมว่าต้องเป็นคชา เอฟ แปด แน่
นอกจากคชาเอไปแล้วหมอกฤษเองก็เกิดเดือนมิถุนายน
ผมโอ้โห ผมว่าผมจะไม่พูดแล้วนะครับ
ได้ครับอ่ะเขาบอกเขาบอกว่าไง
เอ้ยแต่ว่าการเงินนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ทำไม
มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเยอะครับ
ทำไม
จ่ายโน่นจ่ายนี่ แต่ว่าเป็นการใช้จ่ายที่เรียกได้ว่าซื้อสิ่งของชิ้นใหญ่ๆอ่า
อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นตู้เย็น อย่างเช่นเก้าอี้พัด
บ้านและรถ
อ๋ออ๋อเหรออ๋อใหญ่กว่านั้นใช่ไหม
ใหญ่
มีคอนโดมีบ้านมีรถเออ
เห็นไหมอยากจะบอกมันตรงมากท่านผู้ชมกับการฟันธงและ confirm ของเราเพราะกิจเพิ่งซื้อรถแล้วก็ซื้อคอนโดเพราะฉะนั้นมันเป็นพวกที่แบบ Amazing มาก
จริงหรือเปล่า โอ้โห แล้วคชานี่
ราศีเมถุน
อาจจะซื้อพวก ของชิ้นใหญ่ๆพวกอะไรไมโครโฟนใหญ่ไหม
อ๋อใหญ่นะแพงอยู่นะแพงอยู่นะเออ
อ่าแพงเหมือนกันนะเออเพราะว่าน้องก็เพิ่งจะ
อ่ะ
ออกมานะครับ
ราศีเมถุนก็บอกการเงินไม่ค่อยดีมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะเพราะของชิ้นใหญ่บ้านหรือรถอันนี้ใช่หรือเปล่าก็ต้องไปดูกันแต่ของผมมาใช่ต่อไปครับราศีกรกฎ
ครับผม อืม
เขาบอกว่าคนที่เกิดราศีกรกฎนั้นความรักจะมีเกณฑ์ถูกนอกใจ
นอกใจ
โอ้โหงั้นต้องรีบบอกเลย
ใช่
ฝากออฟไปบอกน้องเบน เอ เอฟ เจ็ด
โอ้ย
Music เอ เอฟ สี่
โอ้โห
New เอ เอฟ เจ็ด หรือว่าจะเป็นมิกกี้
อืม
เอ เอฟ ห้า
โอ้โห
ให้ดูแลคนรักของคุณให้ดีๆเพราะว่ามีเกณฑ์ถูกนอกใจ
นะครับ เราจะไปบอกเขาดีไหมเนี่ยถ้าถ้าไปบอกเขา
ไอ้นะเฮ้ยเขาเตรียมตัวคือไม่ไม่ได้บอกเพื่อเป็นการทำให้รู้สึกแบบว่าหน่อยเพื่อบอกให้แบบอ่ะจะได้ดูแลความรักดๆ
อ๋อ นิดีนึง
อ่าอาจจะแบบว่าก็ยอมยอมไปเถอะอยากได้ก็ให้
นะครับ อืม
<laughs> อะไรอย่างนี้
<laughs> นะครับก็เรื่องของความรักนะครับก็ระวังด้วยนะครับสำหรับราศีกรกฎครับต่อไป
นะครับ ไป
ราศีสิงห์ครับ
ครับผม
ความรักเนี่ยเขาบอกว่าเดือนนี้แฟนอาจจะเข้าใจผิดครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของการคบเพื่อนต่างเพศ
แล้วก็ คบเพื่อนต่างเพศนะครับ
อาจคือคนเรามันก็ต้องมีไม่มันมีเพื่อนหลายเพศไง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊ดเทยเข้าทอมดี้หรือว่าจะเป็นเพื่อนหญิงเพื่อนชายจริงๆแต่เพื่อแฟนอาจจะเข้าใจผิด
ใช่ใช่ อืม ถูก
ว่าเฮ้ยเธอเพื่อนเธอมีคิดอะไรกับเธอหรือเปล่า
อะไร เอ่อมีการแบบเอ๊ะสายตามันไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องบอกคนนี้เลย
พี่บอย เอ เอฟ สอง ครับ
บอกนะบอยนะบอยระวังแฟนเข้าใจผิดเพราะนะบอยเนี่ยทำงานเยอะเจอคนเยอะ
อืม ใช่แล้วนะบอยก็เป็นคนที่ entertain มาก
อ่า
นะครับเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วย
สาวๆของนะบอยอาจจะเข้าใจผิดได้
โอ้โหอย่าว่าแต่สาวๆเลยครับหนุ่มๆด้วยนะครับก็ จริงๆนะผมชอบพี่พี่บอยมากเหมือนกันเลยนะฮะเขาเป็นคนที่แบบ
<laughs> จริงเหรอ
friendly มาก
อ่า
นะครับก็ระวังด้วยนะครับอ่ะ
อ่ะ ราศีต่อไปราศีกัน
ราศีกันนะครับ
หมอกฤษขอบอกเลยว่าในเรื่องการงานของคนที่เกิดราศีกันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั้นมีโอกาสแสดงความสามารถของตัวเอง
โอ้โห
และมีความก้าวหน้าในหน้าที่มีใครบ้างเอฟของเราราศี
มีตีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกรีนห้า
ครับ
มีปุยฝ้ายนะครับสามคนนี้
โอ้โหอยากจะบอกเลยในเรื่องของการงานและการแสดงความสามารถของทั้งสามคนนี้มีเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นตีธรณีนี่นี่ใครครอง
ครับ โอ้โหนั่นก็งาน
ละคร on air มาน้องกรีนมีงานละครอย่างต่อเนื่อง
ละคร ละครเหมือนกันอืม ปุยฝ้ายอีกครับ
ก็มีงานทั้งละครและละครเวทีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
โอ้โห และสามคนนี้ถือได้ว่าโอกาสมาแล้วเขาก็คว้าไว้ด้วยนะอ่าสำหรับคนที่เกิดเดือนนี้นะครับโอกาสนี้มาแล้วนะครับยังไงก็ต้องไขว่คว้าไว้แล้วกันนะครับอ่ะ
ครับ อ่า เอาแหละเอาแหละผ่านไปแล้วหกราศี
ครับ ครับผม
ทั้งหกราศีนี้ผ่านไปแล้วเหลืออีกหก
เราเอาไว้ช่วงหน้าดีกว่าครับ
ใช่ของอ๊อฟยังไม่ถึงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แต่เราไม่บอก
จะเป็นราศีเลยนั้น
ไม่บอกไม่บอก
ต้องติดตามไอ้ไม่บอกติดตามนะครับติดตามกันต่อไปช่วงนี้พักสักครู่ดีกว่าไปชม
ห้ามเปลี่ยนช่องอ่า
เอ็ม วี ก่อนครับสำหรับเพลงนี้ I Won't Give Up จาก Jason Mraz ช่วงหน้าเจอกันครับ
ครับ เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับรายการ
เย้
Follow Me นะครับเรามาย้ำ เอส เอ็ม เอส กันอีกครั้งแล้วกัน
ครับผม
อืมของรางวัลที่เราอยากจะแจกนะครับ
ใช่แล้วครับ
นั่นก็คือ ซี ดี ซิงเกิลของน้องเจมส์อือหือ
อ่า โดยกติกาของเราง่ายๆเพียงแค่ส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับว่ากอดสักทีคงหายจุดๆๆหายอะไรหายคิดถึงหายอะไรก็ได้หายหนาวส่งมาได้หมดนะครับส่งมาที่พิมพ์ซีเว้นวรรคนะครับแล้วก็ตามด้วยข้อความ
จุดจุดจุดอะไร ครับผม อืม
สี่แปดสอง เจ็ดสองสามห้า
ครับผม
ครั้งละสามบาทเฉพาะระบบ True Move และ True Move H เท่านั้นนะครับโดยมี่เราเรามีรางวัลให้ด้วย
เย ประกาศผลจันทร์หน้านะฮะ
นะครับมีรางวัลห้ารางวัลสำหรับเป็นซีดีซิงเกิลของน้องเจมส์ส่งมาให้เยอะแล้วกัน
อ่าแล้วครับ ครับผม
มาเรามาพูดถึง
ราศีตุล
ครับต่อกันเลย
นะครับ ราศีตุลนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเอ่อการงานนะครับในเดือนนี้นะครับก็คือการค้าขายจะดีมากๆเลย
อ่า
นะครับระวังเพื่อนต่างเพศหลอกลวง
เขาบอกว่าการงานการค้าขายจะดีแล้วก็ระวังเพื่อนต่างเพศจะหลอกลวงงั้นต้องไปบอกแท็บบี้แท็บบี้เขาบอกว่าต้องให้ระวังเรื่องเพื่อนต่างเพศเพราะว่าการค้าขายแท็บบี้ไม่ได้ค้าขายอะไร
อ่า เออ ทำไมอ่ะ อ่า
แต่การงานอาจจะมีงานเข้ามา
แล้วถ้าทับบี้ถามว่าแล้วต่างเพศนี่มันมีเพศไหนบ้างอ่ะ
ก็เนี่ยต่างเพศเพศนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ ครับ
ได้หมด
ได้หมดก็
เออจะต่างเพศเพศไหนว่ามันหลายเพศอยู่ในตัวเดียว
อ๋อถ้าถ้าเหมือนกับทับบี้นั่นก็คือเพศเดียวกัน
เออ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้ย
โอเค
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> นะครับ
ต่อไปราศีพิจิกครับมาดูความรักของราศีพิจิกกันดีกว่าเขาบอกว่าคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยความรักก็จะยิ่งแน่นแฟ้นแล้วก็
ครับผมความรัก
happy มากขึ้นเรื่อยๆแต่คนโสดจะมีสิทธิ์ผิดหวังคนที่เกิดราศีพิจิก
อื ม โอ้โหอันนี้
พี่ไมค์ เอฟ สอง คนนี้เขาแบบมีความรักนะ
เขามีความรัก
เขามีแฟนอยู่แล้วจะรักกับแฟนมากขึ้นเรื่อยๆโอ้โห
โอ้ยดีมากเลยนะครับ
นะครับ
อ่าแต่คนโสดก็จะรู้สึกผิดหวังนะครับอันนี้
ครับใกล้หรือยังใกล้ถึงราศีตัวเองยัง
เกือบและเกือบและอีกนิดเดียวครับ
เกือบแล้วเหรอ อ่ะต่อไปราศีธนูใช่หรือยัง
ราศีธนูอันนี้จะคาบเกี่ยวกันแต่ว่าปีนี้ผมยังไม่ใช่
อ่า
เขาบอกว่าจะได้พบเพื่อนใหม่เป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็จะมีการคุยธุรกิจกับต่างชาติ
โอ้โหซาร่าเอ
ซาร่า
เอฟ สาม
โอ้โหอันนี้แน่นอนเลย
ถูกเลยไอมี่อยู่ต่างประเทศพบเพื่อนใหม่ต่างชาติคุยธุรกิจกับต่างชาติอันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะตรงนะเพราะน้องก็ยังทำงานอยู่ที่ประเทศจีน
อืม ไปไกลเลยคนนี้นะฮะ ใช่แล้ว
โอ้โหตรงมากๆอ่ะต่อไปราศีต่อไปดีกว่า
ครับสำหรับคนที่เกิดราศีมังกร
มังกร
อันนี้จะเป็นในเรื่องของความรักครับดวงรุ่งพุ่งแรงคนโสดเนี่ยจะพบรักแบบหวานซึ้งครับ
เน้นความรัก ขนาดนั้น
สำหรับคนไม่โสดเอ้ยสำหรับคนที่เอ่อไม่โสดแล้วล่ะครับจะเป็นยังไงฮะ
ก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าคนที่โสดเนี่ยจะพบรักไปหวานซึ้ง
อ๋อ เพราะว่าเพราะว่าที่ถามนี่เพราะว่ามีต้อนไงฮะเกิดอยู่
ตอนเขาโสดเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าความรักเขาจะหวานซึ้งหรือเปล่าดวงอาจจะเป็นเรื่องของดวงรุ่งพุ่งแรงก็ได้และอ่ะนี่ราศีนี้ใช่ไหมมังกร
ไม่รู้ว่าเขาโสดหรือยังไม่โสด อ่าอันนี้เราไม่รู้ อ๋อ อ๋อ อ่าใช่ครับผม
ในเรื่องของความรักเนี่ยเคลียร์
ก็นี่ไงคนโสดไงก็จะได้พบรักแบบหวานซึ้งไง
อ่ะเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันมีเวลาหนึ่งเดือนถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอต้องมาอัปเดตนะว่าเจอหรือเปล่า
อ่าอันนี้ต้องต้องรอดูนะครับผมว่าจะตรงหรือเปล่านะครับสำหรับเอ่อ
ครับ นะครับอ้าวโสดเหรอ
โสดสิ
จริงเหรอนึกว่าไม่โสดมาตลอดเลยเนี่ย
จริงๆ โสดแฟนมีแฟนพี่ก็มาถ้าแฟนไม่มาเพราะว่าแฟนอยู่บ้านเอ้ยแฟนไม่มีครับผม
อ่า เอ๊ะแฟนไม่มีแต่เมื่อก่อนแฟนมีก็เลยมาบ่อยๆ
ไม่มี
<laughs>
<laughs> อ้าวโอ้
พิธีกรด้วยผมทำถึงก็ไปไม่เป็นนะครับตอนนี้อ่ะมาที่ราศีต่อไป
นะครับ ราศีต่อไป
ราศีมีน
ราศีมีนราศีราศีกุม
เอ้ยราศีกุม กุมก่อนเขาบอกว่าการงานการเงินความรัก
อันนี้ อืม
ต้องใช้ความรอบคอบเยอะและอย่าใจลอยอย่าเดี๋ยวจะมีปัญหาต้องบอกพัชชา
โอ้ระมัดระวัง ครับ อ๋อ
ในเรื่องของความรักอะไรต่างๆต้องใช้ความรอบคอบเนี่ย
อายุก็เริ่มเยอะแล้วด้วยเดี๋ยวจะ
โอ้ยมันไม่ได้ต่างกับแกเลยจริงๆ
<laughs> อ๋อเหรอ นะครับ
เขาบอกว่าต้องใช้ความรอบคอบในเรื่องของการงานการเงินความรักก็เช่นงานก็ต้องอาจจะรับดีๆเงินก็ต้องใช้ดีๆความรักก็ต้องดูดีๆแต่เรื่องความรักนี้พัชชาคงยังยังหาไม่เจอ
อืม ใช้ดีๆ อ่า โอ้ถ้าใครจะเอาก็ปล่อยๆให้เขาไปได้แล้วครับ
บ่น โอ้ย
รุ่นนี้
นางวอนจะตายแต่ไม่มีใครเอา
ก็นั่นน่ะสิฮะ
ว่านาง
ไม่เกี่ยวครับกรีดคนเดียวฮะ
<laughs> ราศีต่อไปครับราศีมีนออฟว่าไง
โอเค การงานเขาบอกว่าอันนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะล้มเหลวครับผม
อ่า
ความรักเนี่ยก็จะมีโชคสำหรับคนโสดเนี่ยจะพบรักนะครับส่วนที่คนไม่โสดก็จะ
ครับ สวีท
สวีทมากขึ้นไปอีก
อ่านี่น้ำแข็ง เอ เอฟ เจ็ด เพราะฉะนั้นน้ำแข็งนี่โสดอยู่เพราะฉะนั้นก็น่าจะพบรัก
อืม อาจจะได้พบคนรักนะฮะ
คล้ายๆกับอ๊อฟ
อืมขอให้มันเจอนะครับ
อ่าเดี๋ยวดูกันว่าเดือนมิถุนายนนี้นะครับตกลงว่าทั้งอ๊อฟและน้ำแข็งจะเจอคนรักหรือเปล่าเดี๋ยวมาอัปเดตกัน
ครับ
อ่าสรุปว่ายังไงนะครับก็อย่าไปซีเรียสคำทำนายเลยมันเหมือนเป็นอะไรสนุกสนุกประกอบกับ
อ่าฮะ
คือ ทำอะไรก็ตามมันต้องมีสติทำอะไรก็ตามต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะครับคืออาจจะฟังไว้บ้างพอไว้แบบตัดสินใจในเรื่องของการซื้อหรือว่าการพบคนอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายก็ต้องอย่างมงายมาก
อืม ใช่ ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วครับ
นะจ๊ะเอาแหละเฮ้ยหมดเวลาแล้วอ่ะ
ก็ หมดแล้วเหรอ
ใช่นี่หมดเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้ว
โอ้ตายแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมเรายังมีช่องทางที่เราติดต่อกันได้อยู่นะครับนั่นก็คือทางอีเมลนั่นเอง
อ่ะ นะพูดคุยกันได้อยู่เหมือนเดิม ครับผม เอเอฟ
อ่า
channel ที วี แอท จีเมล ดอท คอมนั่นเองนะครับ
หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ครับกิจ
ง่ายๆเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เอฟ แชนแนล พูดคุยแนะนำติดชมรายการมาได้เลยนะจ๊ะ
อ่า ถ้าเบื่อเบื่อเข้าไปที่อะไรเอ่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ทรูมิวสิก ดอทคอม
ดอททรูมิวสิก ดอท คอม
ใช่แล้วครับโหลดเพลงฟังเพลงว่าจะเป็นฟังเพลงของ
นะครับ
เอ เอฟ หก ก็ได้เก่าๆก็มี
โอ้เยอะแยะนะครับ
นี่เกินนานใช่ไหมหรือว่าจะเป็นเพลงของวันพีโซล่าสุดออกมาแล้วดง
อืม เผื่อลืมใช่ไหม
โอ้ดงนางฟ้าก็ออกมาใหม่แล้วอย่าเรื่อง
อ๋อเหรอ <laughs> นะครับ
นะ โหลดได้ชมกันได้
อ่ะ
เอ็ม วี ก็ได้มีฝากแน่นอนเอาแหละ
อ่ะ
หมดท้ายหมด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 แล้ววันนี้หมดแล้ว
นะครับก็ฟังไว้นะครับอย่าลืมนะฮะก็อย่าไปอะไรคิดอะไรมากมายนะครับก็คือเป็นการเอ่อ
คือไม่ต้องคิดอะไรทำอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดเนี่ย
แต่ขอให้มีสติไง
นะครับ
อืมนะครับอย่างเดียวนะครับก็เอาเป็นว่าพบกันใหม่
พูดบอกคนอื่นแล้วพูดบอกตัวเองด้วย
ใช่ถูกต้อง
<laughs>
เพราะว่าผมก็อยากได้คนรักที่แบบว่าเป็นแม่ม่ายรวยๆแล้วหน่อยนะฮะ
อ่ะระวังนะระวังนะได้ยินได้ยินอยู่นี่มารอเต็มเลยนะ
เราจะได้ไม่ต้องทำมาหากินนะครับ อ่ะจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าติดตามกันเอาละหมดเวลาของกิจและออฟวันนี้แล้วนะครับลาแล้วเจอกันวันหน้าสวัสดีครับ
นะครับ ครับผม สวัสดีครับ